สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วงยามบ่ายๆแบบนี้นะครับเป็นบ่ายที่ร้อน มากๆเลยนะครับ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะเราก็ผมเองก็ตอนนี้ไม่สบายนะ นะครับก็เป็นหวัดอยู่นะครับมีน้ำมูกนะครับแล้วก็กินยาแก้ปวดนะครับแก้ปวดหัว นะครับ กินกินยาไปมันก็ง่วงๆอะนะแต่ว่าคราวนี้ ถ้าเรานอนทั้งวันก็ไม่ได้งาน ผมก็เลยอ่ะก็ต้องทำงาน นะครับ ตอนนี้คือเอ่อเราอยู่ในร่มสักพักหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำงานกันต่อเนาะ วันนี้ทำอะไรบ้างนะครับก็ จะหล่อเสา นะครับหล่อเสาไม้สักสี่ต้นนะครับวันนี้นะครับ ซึ่ง สองต้นนี้ยกมาแล้วนะครับอีกสองต้นกำลัง ถากเปลือกไม้ออกนะครับแล้วทำการหล่อเสา นะครับ ก็ ผสมปูนเนาะ นะครับ ต้องผสมปูนให้ดีๆแล้วก็ จากนั้นเราก็จะมี ถังพลาสติกที่ผมทำเป็นแบบเอาไว้นะครับ แล้วตรงตีนเสาเนี่ยผมก็จะตอกตะปูเอาไว้เพื่อที่จะให้ปูนเนี่ยมันยึดกับเหล็กตะปู นะครับ อันนี้ผมเป็นเสาไม้นะทุกคนนะครับ เสาไม้โครงไม้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเทเป็นพื้นปูนหลังจากนั้นก็ได้เงิน จากการไปทำงานก็ทยอยมาซื้ออิฐบล็อกเอาไว้ก่อเป็นผนัง นะครับ ถ้าได้อิฐบล็อกแล้วก็ต้องมี วงกบประตู หน้าต่างนะครับที่ที่จะ ซื้อเอาไว้เพื่อที่จะ เอาไว้ทำบ้านเนาะ ก็ ผมจะมาอยู่หลังนี้นะครับข้างหลังเนี่ยนะครับตอนนี้คือยังโล่งๆอยู่ เดี๋ยวถ้าทำใหม่มันก็จะเป็นห้อง ถ้ามีการก่อก่ออิฐก่อผนังแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสัดส่วน ที่เห็นได้ชัดนะครับ ตอนนี้มันยังโล่งๆอยู่นะครับอยู่ในช่วงของเอ่อการ การทำนะ นะครับ ก็ยังไง เอฟ ซี ก็เป็นกำลังใจด้วยเนาะแต่ตอนนี้คือผมยังมีอาการที่แบบ ยังยังไม่ค่อยดีนะคือเรี่ยวแรงมันมันลดลงเลยนะ นะครับไม่ค่อยสบายเนี่ยเรี่ยวแรงลดลงเลยนะฮะ ทำอะไรมันก็ไม่เต็มร้อยนะ นะครับ แต่ก็ต้องอดทนนะเพราะว่า เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเจ็บป่วยช่วงไหนนะ ว่าเจ็บป่วยช่วงเราแบบ กำลังทำงานด้วยนะ ก็ลำบากอยู่เนาะนะครับ ถ้าไปเจ็บป่วยช่วงที่ผมทำคอนเทนต์นะผมสามารถนอนพักได้ใช่ไหมแต่ <coughs> เราผมจะอาศัยนอนพักช่วงคืน นะครับส่วนกลางวันจะต้องทำงานนะครับผมแล้วก็ ทุกวันก็จะมีคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมวันละหนึ่งคลิปเพื่อที่จะให้ช่องนั้นมีการเคลื่อนไหว นะครับ ก็มีคลิปสั้นด้วยนะครับก็คือคลิปช็อตนะครับ โอ้ ลมไม่พัดเลยนะ ลมไม่พัดเลยนะทุกคนนะครับร้อนเลย ลมมันก็มีพัดบ้างไม่พัดบ้างอะนะ นะครับ ช่วงบ่ายๆอย่างนี้ไม่อยากออกไปไหนนะครับร้อนมากๆเลยทุกคนนะฮะต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่า เวลาร้อนเนี่ยมันร้อนร้อนจริงๆเนาะ นะครับ ถ้าเราอยู่อุณหภูมิที่มันไม่ร้อนมากอะมันจะสบายๆกับชีวิต ถ้าเกิดอยู่จุดไหนหรือโซนไหนที่มันร้อนจริงๆอ่ะ เราไม่ค่อยอยากจะอยู่นะครับ เพราะว่า คนเราถ้าถ้าเราเลือกได้เราเลือกอยู่บรรยากาศที่สบายๆไม่ร้อนมาก หรือเลือกอากาศเย็นที่แบบว่าไม่หนาวมาก นะครับ เหมือนเรา เหมือนเราเปิดแอร์น่ะนะครับแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้มันพอดีไม่ถึงกับหนาวมาก ให้รู้สึกเย็นๆสบายๆนะครับประมาณนั้น แต่คราวนี้บรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันปรับไม่ได้หรอกครับ มันอยู่ที่ อุณหภูมิของโลก อ่าอยู่ที่อุณหภูมิของโลกว่า แต่ละวันนะอุณหภูมิไม่เท่ากัน อืม เมื่อกี้ก็ กินยาหลังกินข้าวมาก็โอเค ก็อาการก็ค่อนชั่วแล้วครับ ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องอดทนนะเนาะ นะครับ ความอดทนเท่านั้นที่จะทำให้เราเน่ะ ผ่านพ้นไปได้ นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับกระท่อมตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องต้องรื้ออยู่แล้วแต่ว่าคราวนี้ ถ้ารื้อมันมันจะร้อน นะฮะมันมันจะร้อนเลยแหละ คราวนี้เราก็ต้อง เอ่อ คิดว่าจะรื้อทั้งหมดไหมหรือ จะทำยังไงนะครับคือตอนเนี้ยคือผมก็กำลังคิดว่าถ้าผม ถ้าผมรื้อรื้อทั้งหมดเนี่ยมันมันจะไม่มีที่ที่นั่งแบบพัก คลายร้อนอ่ะนะ นะครับผมก็เลยคิดว่า อ่าผมอาจจะรื้อโครงไม่หมดอาจจะรื้อเอาไว้อ่าจะอาจจะเอาส่วนริมเนี่ยเป็นส่วนที่ เอ่อ เอาไว้พักผ่อน เวลาร้อนๆนะนะ นะครับ อย่างน้อยมีกระท่อมที่มุงหญ้าสักหลังหนึ่งเอาไว้ มานั่งเล่น นะครับ เพราะว่า หลังนี้นะครับ มันเป็นสังกะสีหมด แล้วสังกะสีเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่เนี่ยมันร้อนนะ นะครับเนี่ยผมนั่งอยู่หลังเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยร้อนเพราะว่ามันเป็นหญ้า นะครับ อ่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นหญ้าคาหรือว่าสังกะสี สังกะสีโอเคแต่กลางวันอ่ะร้อน แต่ถ้าเป็นหญ้าคาเนี่ย นะครับ เย็นแต่ ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน หญ้าคาบ่อยนะครับ ประมาณปีหรือสองปีก็ต้องเปลี่ยนครั้งหนึ่งอยู่ที่ <coughs> อยู่ที่ตับหญ้านะครับว่า คนที่เขากอง เอ่อกองขายเนี่ย เขากองหนาไหมหรือกองบางถ้ากองบางอายุมันก็จะลดลงไปอีกนะครับเพราะว่ามันบางไงนะครับ แต่นี่ก็หลายปีแล้วนะทุกคนนะครับก็เกินคุ้มแล้วแหละ โหกี่ปีเนี่ย ห้าปีได้มั้ง นะครับ น่าจะประมาณห้าปีได้ทุกคนคือแต่ผมมุงถี่นะ หญ้าคานะมุงถี่อยู่ขนาดถี่นะ คือมันหายไปไหนเพราะว่ามันก็โดนแดดโดนฝนมันก็ เปื่อยนั่นแหละครับแล้วก็ผุ อย่าลืมนะครับหญ้าคามันก็เป็นแค่หญ้า มันเป็นแค่หญ้านะครับมันเป็นวัสดุธรรมชาติ มันไม่เหมือนสังกะสีสังกะสียังเป็นสนิมแต่ ถ้ามันเป็นสนิมเนี่ยมันก็ยัง ยังอยู่ได้อีกนะครับ จนกว่ามันจะทะลุ จนกว่ามันจะผุเป็นรูอย่างเงี้ย แต่ว่าสังกะสีมันมีอายุ การใช้งานที่นานนะ นะครับอายุการใช้งานที่นาน ตอนนี้ก็คือผมผมยังไม่รื้อนะครับเพราะว่า ผมต้องทำบริเวณห้องนะครับตีโครงไม้หล่อเสาไม้ ให้เสร็จก่อน นะครับจากนั้น เดี๋ยวค่อยรื้อเพราะว่าถ้ารื้อตอนนี้ไม่รู้จะไปนั่งหลบร้อนที่ไหนนะครับ คือตอนนี้ผมต้องเอาเป็นที่เก็บของก่อนแล้วก็ เอาไว้เป็นที่หลบร้อนก่อนนะครับถ้ารื้อออกหมดเดี๋ยวงานเข้า งานเข้าก็คือว่า มันร้อน <laughs> นะครับทุกคนร้อนจริงๆเออ ก็เดี๋ยว ค่อยๆคิดไปว่าจะทำยังไงต่อนะครับ แป๊บๆเนาะก็ใกล้จะกลางเดือนแล้วนะครับ แต่ผมก็ เร่งเร่งมือเต็มที่นะทุกคนนะ นะครับ ก็สรุปไม่ได้ว่าจะเสร็จแล้ววันไหนแต่ว่าเราก็กะเอาไว้ว่าเออสักกลางเดือนหรือประมาณ วันเงินออก ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรก็ว่าไปนะ นะครับจะจะจะไม่ให้มัน เลยไปมากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเรา ไม่มีเงินทางเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนของเรานะครับ เพราะว่าเดือน เดือนนี้แหละนะครับเดือนมีนา จากเดือนกุมภาเนี่ยผม ผมได้ร้อยเหรียญนะครับก็ยังดียังยังได้ร้อยเหรียญ ร้อยเหรียญก็หลักพันนะนะ ก็ยังดีกว่าไม่ไม่ได้เงินนะนะทุกคนนะครับเนี่ย ก็ตอนนี้เดือนมีนาเดือนใหม่ก็เพิ่งเริ่มเก็บเหรียญใหม่ก็คลิปก็น้อยแล้วก็ ยอดวิวก็น้อยด้วยนะครับ คือผมเอาเวลาตรงเนี้ยมาทำ มาทำห้อง นะครับถ้าเราไม่มีเวลาตรงเนี้ยเราไปถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียวเรากลับมาก็เหมือนเดิม ก็ไม่มีห้องเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราต้องเสียสละเวลาตรงนี้ เพื่อ เวลาเรากลับมาพักเนี่ยเราก็จะได้มีห้องที่ที่ดี นะครับไม่ต้องมาเหนื่อยเหมือนตอนนี้ตอนนี้เหนื่อยนะเพราะว่าไม่ได้สร้างอะไรไว้เลยนะ นะครับแต่ก็โอเคครับก็อดทน อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ